วันนี้เสร็จจากขายของที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะ ก็เลยได้แวะเข้าไปที่โลตัสอยุธยานี่แหละ ถูกคำสั่งสามีให้มาซื้อของให้ ที เอ็ม เค นะ ลองดูสิ เห็นอะไรไหม เป็ด ห้าหกตัวเนี่ย มันห้อยหัวอยู่ตรงนี้ น่ากินไหมล่ะ งานนี้ หวานแน่ๆ คงได้กินของดีๆแน่ๆ ประหยัดอย่างนี้ต้องได้กินดีๆอย่างนี้แน่นอน เอ็ม เค เนี่ย เป็ดเขาอร่อยจริงๆนะ ใครเคยได้กินแล้ว หลายคนต้องติดใจ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ติดใจมันขึ้นมา งานเนี้ยก็เลยสั่งให้เขาไปหามาให้ได้นะ เพราะอะไรอะเหรอ มันไม่ได้หากินกันง่ายๆนะ แย่งกันมากมายเลยนะ ไอ้ที่ให้มาหาเนี่ย เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีหรอก นานๆเขาจะทำที เป็ด เอ็ม เค แบบเนี้ย นานๆที จริงไหม หรือไม่จริง แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นแน่ๆ เป็ด เอ็ม เค เขาขายกันมานานแล้วนะ เนื้อเขาจะนุ่ม หอม ไม่เหม็นสาบเลย เราอ่ะกินแล้วยังติดใจเลย มีใครหลายๆคน นั่นไงได้แล้ว ได้รับแล้ว เดินลิ้วเลยนะ รอด้วยสิ เย็นเนี้ยได้กินของอร่อยแล้วแน่ๆ งานเนี้ยต้องเต็มคราบกันเลยทีเดียว แหม ของโปรดเสียด้วย มาไหนขอยนโฉมหน่อยสิ ได้กินอะไรล่ะเนี่ย เย็นนี้ โอ้โห ถุง เอ็ม เค ถุงเบอร์เลอร์ หวานคอละ คราวนี้ ดูสิ ได้กินแล้ว โอ้โห กว่าจะได้กินหลายอาทิตย์มากเลยนะ ไอ้โครงเป็ด เอ็ม เค เนี่ย ไม่ได้กินกันง่ายๆนะ ของเขาอร่อยจริงๆ กินแล้วแทะกระดูกเนี่ย มันสุดยอดเลยนะ แบบนี้สะใจมาก ได้มาสองโครง ยี่สิบสามบาท อร่อยเต็มครับเราเลยแหละ กว่าจะได้สามอาทิตย์เลยนะ ละออฟาร์ม